และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยในหน้าฝน ก่อนการใช้รถทุกครั้ง ผู้ขับขี่ควรทดสอบเบรกเท้า แล้วก็ควรจะเติมน้ำมันเบรก ปรับระดับเบรกมือให้เหมาะสมกับการใช้งาน ส่วนการปรับตั้งหรือว่าเปลี่ยนผ้าเบรกให้เป็นหน้าที่ของช่างผู้ชำนาญงานเท่านั้น ถ้าไฟเตือนที่แสดงสภาพของเบรกสว่างขึ้น ต้องนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการทันที ส่วนไฟเลี้ยว ไฟท้ายและไฟเบรกนั้น ต้องอยู่ในสภาพที่สว่างและทำงานได้ ที่ปัดน้ำฝนต้องใช้งานได้ดี และเติมน้ำในถังล้างกระจกให้เต็มเสมอ ระบบพวงมาลัยควรทดสอบความฟรีและความหลวม หากระยะฟรีเกินหนึ่งนิ้ว ถือว่าผิดปกติ ควรรีบแก้ไข เพราะอาจจะส่งผลให้ยางนั้นสึกหรอเร็วขึ้น และส่งผลต่อเฟืองท้ายโดยตรงได้ นอกจากนี้ควรจะตรวจสอบไฟหน้า ซึ่งต้องไม่สกปรกหรือว่าขุ่นมัว และต้องอยู่ในตำแหน่งที่ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้ไกลเพียงพอ และไม่ระคายเคืองต่อผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่น ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ